พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี มีพระราชประสงค์ในการพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่กองกำลังชายแดนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ และแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ โดยในวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ดังนี้ ในช่วงเช้าที่จังหวัดสุรินทร์ ณ ลานกิจกรรมกองกำลังสุรนารี อำเภอเมืองสุรินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกองกำลังชายแดนไทยกัมพูชากองทัพภาคที่สอง กองกำลังสุรนารี ซึ่งปฏิบัติภารกิจป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยจากภายนอกประเทศตลอดจนการพิทักษ์ชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรไทย รับผิดชอบในพื้นที่ชายแดน ห้า จังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดอำนาจเจริญ ระยะทางตามแนวชายแดนความยาวกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ในโอกาสนี้ ณ อาคารกองบัญชาการกองกำลังสุรนารี องคมนตรีเข้าร่วมประชุมรับฟังติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาการดูแลกำลังพลและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา และณโรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สาม ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ และณโรงพยาบาลปราสาท อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สาม ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ณ โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอวารินชำราบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน เจ็ด ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมืองอุบลราชธานี องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สอง ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ในช่วงบ่ายที่จังหวัดนครราชสีมา ณ โรงพยาบาลค่ายสุรนารี อำเภอเมืองนครราชสีมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หก ชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สิบสี่ ชุดไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาและพักรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่หัวหน้าหน่วยกำลังพลและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้รับทราบยังความปลื้มปิติแก่กำลังพลและเจ้าหน้าที่ทุกนายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น